จังหวัดสุพรรณเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน12เส้นทางที่ เขาเรียกว่าเส้นทางมูติเวิร์ส
ค่ะ
เสริมพลังบุญหนุนพลังใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนของสุพรรณบุรีเนี่ย ก็ใช้ว่าเส้นทางสุพรรณบุรีพลังบารมีศรีสุพรรณภูมิต่อโชคต่อลาภรับสิริมงคล
ค่ะ โอ้โห แสดงว่าบูธของสุพรรณบุรีก็จะไปอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ นี่เดี๋ยวถ้าไปดูเนี่ยจะไปดู12เส้นทางแล้วว่าเดี๋ยวลองไปเทียบดูว่าที่ท่านผอ.เล่าให้ฟังเนี่ยกับที่อยู่ในบูธเนี่ยมีเส้นทางไหนที่พอจะไปได้บ้างวันนี้ท่านผอ.อยากจะแนะนำเส้นทางไหนบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยผมขอพูดถึง background ของจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะได้ค่ะ
ก็สุพรรณบุรีเนี่ยก็เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์นะครับถ้าเกิดทุกคนเนี่ยพอคิดถึงจังหวัดสุพรรณบุรีก็ต้องคิดถึงอุ้ย มีสำเนียงภาษาที่น่ารักนะครับ
อ่าค่ะ
คนเอง ได้ยินก็พ่อก็หมาแม่ก็หมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ
ก็นะครับก็รู้เลยว่ามาจากจังหวัดอะไรนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยวัดคู่บ้านคู่เมืองของสุพรรณบุรีก็วัดป่าเลไลนะครับ
ค่ะ
วัดป่าเลไลแล้วก็นอกจากวัดป่าเลไลก็มี สิ่งที่เป็นแมนเมดเนี่ยก็เป็นอุทยานมังกรสวรรค์นะครับที่คนนิยมไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีบึงฉวากนะครับมีบ้านควายพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มี จริงๆแล้วก็ อำเภอด่านช้างเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยไปนะผมอยากจะแนะนำเลยเนี่ยตอนนี้สายแคมปิ้งเนี่ยยังไงต้องไป
อืม
แคมปิ้งเนี่ยแล้วผมบอกว่าถ้าไม่จองก็ไม่ได้ไปแคมปิ้งนะ
ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่ ตอนเย็นเนี่ยอากาศเย็นตลอดทั้งปีนะพูดถึงตอนเย็นนะครับแล้วก็เป็นวิวที่สวยเนี่ย
อ่าฮะ
นักแคมปิ้งเนี่ยสายแคมปิ้งต้องไปนะ
ค่ะ
มีอากาศเย็นสบายนะครับส่วนเรื่องสายมูเนี่ยนะครับผมขอ เริ่มที่ กราบพระดีแห่งศรีประจันรับพลังแห่งความแคล้วคลาดที่วัดทางม่วง
อืม ค่ะ
นะครับ คือวัดนี้ก็เป็นวัดประจำของอำเภอศรีประจันนะครับเป็น ที่ตั้งของพระพุทธโสภิต นะครับที่มีอายุเก่าแก่กว่า700ปีนะครับ
ค่ะ
คือใครมาวัดนี้เนี่ย เราเชื่อว่าคนที่มาเนี่ยได้รับพลังแห่งการเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
ค่ะ
นะครับโชคดีนะครับ
อืม
แล้วก็ต่อด้วย ต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อทองที่วัดแค
ค่ะ
วัดแคนี่อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ
อืม
ก็จะเป็นวัดเก่าแก่500ปีที่ มีชื่อเนี้ยมีชื่อวัดแคเนี่ยอยู่ในตำนาน
ค่ะ
ขุนช้างขุนแผนวรรณคดีของประเทศไทยเลย
อืม
ที่ว่า จะมีรูปปั้นของหลวงปู่คงนั่งพญาต่อนะครับ
ค่ะ
ที่ใครเห็นก็ต้องโอ้โหมีพระนั่งพญาต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
เชื่อว่าใครที่เดินทางมาที่วัดนี้ก็จะได้ต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อทอง
ค่ะ
นะครับที่วัดแกนะครับ
อืม
ส่วน เดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็ ตะการตาผาแห่งคำที่วัดเขาทำเทียม อันนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภออู่ทอง นะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะจะได้เห็น พระที่แกะสลักจากภูเขาทั้งลูกเลยนะ
ค่ะ
เป็นองค์พระ ไม่ใช่เป็นแบบว่าไปแกะสลักหรือไปยิงเลเซอร์อันนี้คือแกะสลักจากภูเขาทั้งลูกเลยเป็นองค์พระ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยกำลังทำสกายวอล์กกำลังใกล้เสร็จแล้วรออีกไม่กี่อึดใจเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดสกายวอล์กทีนี้จะโอ้โห สวยมากเลยครับคือมองเห็นเด่นแต่ไกลเลยนะครับก็
ค่ะ อืม
ใครที่เดินทางไปเนี่ยอำเภออู่ทองเนี่ย นอกจาก วัดเขาทำเทียมแล้วก็ พระใหญ่เนี่ยนะครับยังมี พิพิธภัณฑ์อู่ทองผมอยากให้ไปจริงๆเลย
ค่ะ
แล้วทาง นักท่องเที่ยวจะได้เข้าใจว่าคำว่า ทวาราวดีเนี่ย
ค่ะ
มาจากคำว่าโดโลโปตี้
อืม
คือ ทางฝรั่งเนี่ยชาวต่างชาติที่ค้นพบเนี่ยออกเสียงทวาราวดีไม่ได้ก็เลยออกเสียงเป็นโดโลโปตี
ค่ะ
ซึ่ง ในพิพิธภัณฑ์เนี่ย <coughs> อู่ทองเนี่ย จะบอกเล่าประวัติความเป็นมาตั้งแต่ทำไมถึงเป็นทวาราวดีอะไรนี้ครับจะมีสิ่งที่ค้นพบโอ้โหแบบแล้วเป็นแบบสมัยใหม่ น่าไปจริงๆเลยนี่ผม <laughs> รับรองเลย
ค่ะ